รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย Modern Nine ที วี ดี Documentary เสนอ บางอ้อ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกบ่ายโมงครึ่งวันเสาร์พบกับสาระบันเทิงอารมณ์ดีของคนขี้สงสัยบางอ้อครับท่านผู้ชมครับเรื่องของการบำบัดรักษาอาการเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นในปัจจุบันนี้ก็มีหลากหลายวิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนปัจจุบันแพทย์ทางเลือกหรือแม้กระทั่งหมอพื้นบ้านที่ชาวภาคเหนือเขาเรียกกันว่า หมอเมือง
เจ็บหน่อยนะทนหน่อยนะ
หมอเมืองเป็นใครและทำไมถึงใช้เข็มเจาะในการรักษาแล้วโรคภัยไข้เจ็บจะหายได้จริงหรือไม่เราไปถึงบางอ้อกับหมอเมืองมรดกรักษาแห่งเมืองล้านนาวันนี้ครับ เสียงร้องโอดครวญจากภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพของการบำบัดรักษาโรคด้วยวิธีการที่เชื่อกันว่าเป็นวิธีการรักษาโรคภัยไข้เจ็บแบบโบราณโบราณเป็นวิชาการรักษาโรคที่มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษของชาวล้านนาหรือที่พวกเขาเรียกกันว่าเป็นมรดกแห่งการรักษา
ฝนใส่น้ำข้าวเจ้ากิน
และบุคคลที่ศึกษาร่ำเรียนวิชาเช่นนี้ก็จะเรียกกันว่าหมอเมืองครับ
นี่ยาสารสารเข้าไส้สารเข้าไส้เจ็บเสียบต้อง
บุคคลผู้นี้คือบุญยรัตน์เจนใจหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหมอเมืองครับ ทุกๆวันบ้านของหมอเมืองจะมีผู้คนมากหน้าหลายตาต่างพากันแวะเวียนมาให้เขาทำการรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆคุณลุงน้อยวัยเจ็ดสิบสองปีท่านนี้คือหนึ่งในผู้เจ็บป่วยที่มีอาการปวดเข่าอยู่เป็นประจำ โดยเขาเลือกที่จะเข้ารับการรักษากับหมอเมืองครับ
เจ็บหัวเข่าปวดน่อง เนี่ยการนักลำไปกินยาแก้ปวดกับกินมันลำ แต่งเอาปิดเอาเลือดเสียออก
สูตรเด็ดหรือหนึ่งในวิธีการรักษาของหมอเมืองนั่นก็คือ การใช้เข็มปลายแหลมขนาดพอเหมาะ เจาะ ทิ่มลงไปที่ผิวหนังตรงบริเวณที่หมอเมืองเชื่อว่าเป็นต้นเหตุของโรคภัยไข้เจ็บ และการเจาะนั้นจะใช้เข็มทิ่มลงไปหลายๆครั้งหลายๆจุดเพื่อให้เลือดไหลออกมาอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
อืมทนอันนิดหนึ่งอ๋อ
จากภาพเราจะเห็นว่าการเจาะนั้นส่งผลให้เลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมากพอสมควรเลยนะครับ
อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาละเนี่ยเนี่ยเนี่ยเลือดพิษตรงนี้พิษมันอยู่ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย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 พิษน้ำเหลืองเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเจ็บเจ็บ
นี่เป็นห้องกระตุ้นนั้น
เดี๋ยวนี้ก็โอ้ยยังแค้นละ มันเจ็บที่ห้อยนี่มาได้
ช่วงหน้ามาร่วมคลี่คลายทุกข้อสงสัยกับคำถามที่ว่า วิธีการรักษาแบบนี้คืออะไร และจะทำให้ความเจ็บป่วยนั้นหายได้จริงหรือไม่ถึงเมืองอ้อช่วงหน้านะครับ
หายเลย
เออ
ตามที่บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดหรือแบมและรายการบางอ้อได้สัญญากับท่านผู้ชมนะครับว่าเราจะกลับมาสานต่อโครงการดีๆที่ช่วยเหลือบุคคลที่กระทำความดีแต่ขาดโอกาสทางสังคมให้พวกเขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและปีนี้โครงการเติมฝันปันน้ำใจกับแบมก็ก้าวเข้าสู่ปีที่เจ็ดแล้วครับท่านผู้ชมสามารถร่วมเติมฝันปันน้ำใจไปกับเราได้เพียงแค่ส่งเรื่องราวของคนดีที่ขาดแคลนโอกาสทางสังคมที่ท่านพบเห็นและอยากให้การช่วยเหลือมาตามที่อยู่หรือทางโซเชียลเน็ตเวิร์กที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้เพียงแค่นี้เราก็สามารถร่วมกันสร้างกำลังใจและสร้างโอกาสดีๆให้กับพวกเขากลับมายืนได้อย่างเข้มแข็งอีกครั้งแล้วล่ะครับ และกลับมาติดตามช่วงคนดีบางอ้อโครงการเติมฝันปันน้ำใจกับแบมปีที่เจ็ดได้ต่อในสัปดาห์หน้าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนดีที่ขาดแคลนโอกาสกันต่อไปครับ
บนโลกกลมๆใบนี้มีเรื่องที่เราสงสัยก็ต่าง
สวัสดีค่ะ ทำไมค่าหน่วยน้ำหนักของเพชรอะค่ะถึงต้องเรียกว่ากะรัตด้วยค่ะ
บางอ้อ ร่วมสนับสนุนโดยบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัด ช่วงนี้เรายังคงอยู่ที่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะครับกับวิธีการรักษาของหมอเมืองที่เป็นวิธีการรักษาที่ไม่เหมือนใครในประเทศนะครับด้วยการใช้เข็มเจาะทิ่มไปทั่วร่างกาย และพวกเขาเชื่อกันว่าเลือดที่ไหลออกมานั้นเป็นเลือดพิษหรือเลือดเสียซึ่งเป็นการรักษาที่ต้นเหตุนะครับซึ่งพวกเขาเชื่อกันว่าวิธีการรักษาแบบนี้จะทำให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บซึ่งหมอแผนปัจจุบันไม่สามารถทำได้ จะเป็นจริงหรือไม่เราไปถึงบางอ้อ ช่วงนี้ครับ บางอ้อเดินทางไกลจากกรุงเทพมหานคร เจ็ดร้อย กว่ากิโลเมตร เพื่อมาพบกับบุญยรัตน์เจนใจ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหมอเมืองครับ และก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีจริงๆนะครับ ที่วันนี้ทีมงานพบว่ามีคนไข้มารอให้หมอเมืองรักษาอยู่หลายคนด้วยกัน บางคนเดินทางไกลข้ามจังหวัดมาที่นี่ ขณะที่บางคนก็เดินทางไกลข้ามน้ำข้ามทะเล ข้ามทวีปกันมาเลยทีเดียว ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเข้ารับการรักษากับหมอเมือง ด้วยความหวังว่าความเจ็บป่วยจากอาการป่วยนั้นจะหายไปในที่สุด
วิธีรักษาของหมอก็คือ
ครับ
เขาจะไล่ ไอ้เส้นเลือดเส้นลมตรงนี้ก่อน
ครับ
ตรงนี้
จะจะดึงนิ้ว
ดึงนิ้วก่อน
ดึงนิ้วนะฮะ
อ่าตรงไหนลั่น
ดึงนิ้วนี่หมอหมอจะดูอะไรฮะ ดึงปุ๊บ
เสียง
ได้ยินเสียงนะ แก๊กแก๊กเมื่อกี้
ถูกต้องถูกต้อง
ทุกนิ้วเลย
ถ้าเป็นวิชาของหมอก็คือเขาจะจะมีปัญหาอยู่เส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้อยู่สามนี้ตอนนี้พอจะสันนิษฐานการวิ่งของมันได้แล้วก็ทีนี้ก็ถึงเวลา เราจะขูดดูพิษละ
ครับ ระหว่างที่ทำการรักษา หมอเมืองได้เล่าให้บางอ้อฟังนะครับ ว่าวิชาการรักษาแบบนี้ เขาได้ไปศึกษาจากหมอโบราณพื้นบ้านท่านหนึ่ง โดยศึกษาจากตำราโบราณที่เขียนเป็นภาษาล้านนา ซึ่งหมอเมืองเชื่อว่า ในตำราโบราณเหล่านี้ หากใครสามารถอ่านได้ แปลเข้าใจ ก็จะรู้ว่าในตำราเหล่านี้ แฝงไปด้วยวิธีการรักษาสารพัดโรค กว่าที่หมอเมืองท่านนี้จะเริ่มต้นรักษาผู้ป่วยได้ เหมือนที่ทำอยู่ในทุกวันนี้ เขาต้องใช้เวลาร่ำเรียนและศึกษาตำราที่ว่านั้น นานนับสิบปีเลยทีเดียวครับ โดยช่วงแรก เขาเริ่มต้นจากการลองเจาะผิวหนัง รักษาโรคให้กับตนเอง เมื่อทดลองเจาะตัวเองดูแล้ว ก็รู้สึกว่าเป็นวิธีการรักษาที่ได้ผล เขาจึงเริ่มเจาะให้ญาติ ให้เพื่อน ให้คนรู้จัก จนการรักษาด้วยวิธีการนี้ เป็นที่พูดถึงปากต่อปาก และเมื่อการบอกต่อไปเช่นนี้ นานวันเข้า การรักษาแบบตำรับโบราณด้วยหมอเมืองท่านนี้ จึงกลายเป็นเหมือนความหวังสุดท้ายของผู้เจ็บป่วย ที่สิ้นหวัง
หมอพี่ดอกนี่คือคุณหมอเจาะเลยใช่ไหมครับ
จากการรักษาของแพทย์แผนปัจจุบัน
จอสิ จอเลย
ผมอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ
ได้เลย
ขอจับแขนที่ไม่ไหวจะเป็นลม
เป็นลม
โอ้ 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 แพ้เลือด
เอาคราวนี้สองเลย
ก็เบิ้ลไง
เทอร์โบเลยโอ้ โอ้ย
ต้องถาม คนไข้ว่ารู้สึกไงฮะ
เรามาคิดว่า ถ้าเราไม่รักษาอย่างนี้แล้วเนี่ย
ครับ
อนาคตเราก็ต้องเจอมีดหมอ
อืม
ถามว่าเจอมีดหมอเราเสียเลือดเยอะกว่านี้ไหม
ครับ
เยอะ
หมอเมืองครับหลังจากนั้นก็ทดลองกับตัวเอง
ก็ ทดลองกับตัวเองเริ่มรักษา
เริ่มรักษาคนไข้
เริ่ม เริ่มเริ่มทำให้พ่อให้แม่พี่น้องญาติใครอยู่ใกล้ๆจับจอบหมด
หมอครับอย่างสมัยก่อนเนี่ยการสับพิษหรือที่เรียกว่าเอาพิษเอาเลือดออกเนี่ย
อืม
อย่างปัจจุบันเนี่ยเรามีเทคโนโลยีก็คือเข็มฉีดยา
ใช่ อืมฮึ
นะครับที่ใช้อยู่ในปัจจุบันก็จะเป็นเข็มฉีดยาของคุณหมอที่ใช้ในโรงพยาบาล
อืมอืม อ่า ใช่ ใช่
นะฮะ
แต่สมัยโบราณแต่ก่อนเนี่ยเขาทำเหมือนตะขอช้างแล้วก็ใช้เหล็กแหลมเข้าไปใส่ไว้ข้างในนี้พ่ออุ้ยบอกนะแต่สมัยพ่ออุ้ยมันทันเข็มนี้ละแต่
ครับ ครับ อืม
ใช้แล้วก็เลาะต้มใช้แล้วก็ต้มอยู่นั่นแหละดั้งเดิมเลยอันเดียว
ดั้งเดิมเลยแบบสมัยก่อน ขอช้าง
ขอเหมือนกับขอช้างแล้วเขาเขาจะเอาโผล่มาหน่อยแล้วก็
แหลมเล็กๆ
เอาน้ำเอาน้ำยาจุ่ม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 น้ำยาก็สับจึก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 แล้วก็จุ่ม สับสับอย่างนี้
คนไข้รายต่อไปของหมอเมือง อย่างคนนี้เขาบินตรงมาจากอเมริกาครับ สาเหตุที่เธอต้องบินข้ามน้ำข้ามทะเล มาให้หมอเมืองรักษาถึงที่นี่ ก็เป็นเพราะว่าพี่สาวของเธอเคยมารับการรักษากับหมอเมืองแล้ว ได้ผลเป็นอย่างดี นี่จึงเป็นแรงจูงใจที่ทำให้เธอต้องเดินทางมาพบกับหมอเมือง และรับการรักษาด้วยวิชาพื้นบ้านแบบล้านนา ด้วยตนเองดูสักครั้งหนึ่งครับ
ป่วยเป็นอะไรครับถึงได้อยากจะรักษาวันนี้
อาการ
เจ็บหลัง
เดี๋ยวหมอจะหมอจะจับเส้นดูแล้วก็ว่าเจ็บยังไงบอกนะ
ครับ อืม
Pain tastes good
อ๋อ
ก็เท่ากับเขาเป็นอยู่สองเส้นนี้
ครับ
นะ เดี๋ยวเลือดพิษเราก็จะมาเจออยู่ประมาณนี้
การรักษาในแต่ละครั้ง ผู้ที่มารับการรักษาจะต้องเสียค่าครูจำนวน หนึ่งร้อยเก้า บาทครับ ซึ่งจะเสียแค่ครั้งแรก ครั้งเดียวเท่านั้น ส่วนการรักษาที่เห็นอยู่นี้ หมอเมืองบอกว่านี่คือการรักษาโรคไซนัสครับ ผู้ป่วยรายนี้มาด้วยความทรมานจากอาการไซนัส หมอเมืองบอกว่าโรคไซนัสนั้นต้องรักษาด้วยการใช้เข็มเจาะบริเวณหน้าผากแบบที่เห็นอยู่นี่แหละครับ
เอาเอาเอาสั่งขี้มูกสั่งขี้มูกสั่งขี้มูกอีกทีหนึ่ง ทีละข้างนะข้าง ทีละข้าง เออสลัดสลัดสลัด เออ
ช่วงหน้าพบกับอีกหนึ่งเรื่องราวของการบำบัดรักษาโรค ที่มีกระดูกสัตว์เป็นเครื่องมือในการรักษาโดยนำมาขูดผิวหนังแบบนี้ทำอย่างไรรักษาโรคอะไรและจะหายได้จริงหรือไม่ถึงบางอ้อช่วงหน้านะครับ ช่วงคู่หูรู้ทันโรคตอนเอ็นเข่าฉีก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้คุณผู้ชมอยู่ในช่วง
คู่หู
รู้ทันโรค
รู้ทันโรคพี่เป็นครับ ช่วงนี้กระแสการเล่นกีฬาเนี่ยกำลังฮิต
อืม
ทั้งขี่จักรยานเล่นฟุตบอล
ครับผม
เราไปเล่นฟุตบอลกันไหมครับ
เตะฟุตบอลเหรอครับก็เพราะเตะฟุตบอลนี่แหละครับเข่าพี่ก็เลยเป็นอย่างนี้มันแอดแอดปวดมากเลยครับโอ้
ครับ จริงเหรอครับ
ยพี่เจ็บเข่าอยู่ครับน้องภู
อ๋ออ๋อ
เออ
อ๋อครับแล้วพี่เป็นอะไรอะครับเนี่ย
นี่ครับภู ก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับภูไปเตะบอลกับเพื่อนๆเนี่ย
โอ้
กะจะเล่นท่ายากโชว์สาวซะหน่อย
โอ้
สุดท้ายเป็นล้มผิดท่าพี่กังวลเหมือนกันนะตอนนี้ว่าพี่จะเป็นเอ็นเข่าฉีกหรือเปล่าอ่ะ
ข้อเข่าเนี่ยเป็นข้อซึ่งมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างจากข้ออื่นเป็นข้อซึ่งมีความมั่นคงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากเอ็นที่ยึดโดยรอบข้อในการบาดเจ็บของข้อเข่าจนกระทั่งถึงขั้นเอ็นฉีกเนี่ยก็จะกระทบต่อความมั่นคงของข้อเข่าอันนั้นในคนไข้ที่ประสบกับอุบัติเหตุจนเอ็นเข่าฉีกเนี่ยนะครับก็มักจะมีประวัติที่บอกว่ามีเหตุการณ์มากระทำอาจจะมีแรงมากระแทกหรือว่าเป็นการเคลื่อนไหวของเขาที่ผิดพลาดโดยไม่มีใครมาถูกเนื้อต้องตัวเลยแล้วมีเข่าบิดเกินกำลังที่เส้นเอ็นมันจะต้านไม่ได้มันก็เกิดการฉีกขาดเกิดขึ้นอาการเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าความรุนแรงนะถ้าเป็นความรุนแรงไม่มากนะเอ็นอาจจะมีการยืดนิดหน่อยก็อาการเจ็บจะไม่มากนะครับจนกระทั่งฉีกขาดออกจากกันเลยอันนี้ก็จะรุนแรงมากก็จะมีความเจ็บปวดบางคนใช้ว่าเจ็บจนกระทั่งรู้สึกเหมือนมันหน้ามืดวูบไปเลยในกรณีที่รุนแรงมากอาจจะต้องมีการผ่าตัด นะครับถ้ารุนแรงไม่มากก็รักษาโดยการฟื้นฟูนะทำกายภาพบำบัดก็จะช่วยให้ดีขึ้นได้
สัปดาห์หน้าเรามีความรู้เกี่ยวกับโรคที่คนเล่นกีฬาฟุตบอลส่วนใหญ่มักจะเป็นติดตามได้ในคู่หูรู้ทันโรคสัปดาห์หน้านะครับ
บางอ้อ
ร่วมสนับสนุนโดย ศูนย์โรคกระดูกและข้อโรงพยาบาลธนบุรี
บนโลกกลมๆใบนี้มีเรื่องที่เราสงสัยก็ตาม
น้องเต้ยแอบสงสัยครับว่าทำไมเพชรเนี่ยถึงต้องเรียกน้ำหนักของเขาว่ากะรัต
การวัดน้ำหนักของอัญมณีในสมัยก่อนจะใช้เมล็ดพืชที่มีชื่อว่าแครอบพบมากในแถบแอฟริกาใต้ลักษณะจะคล้ายๆกับเมล็ดมะขามซึ่งเจ้าแครอบเนี้ยมีคุณสมบัติพิเศษอยู่อย่างหนึ่งครับก็คือน้ำหนักของมันจะเท่ากันเกือบทุกเมล็ดพ่อค้าเพชรพลอยต่างๆจึงได้นำเอาแครอบมาเป็นตัวเปรียบเทียบความหนักเบาของอัญมณีในการซื้อขายนั่นเองแต่ต่อมาแครอบก็ถูกพูดผิดพูดถูกเพี้ยนๆกันจนกลายมาเป็นคำว่ากะรัตเหมือนที่เราได้ยินจนคุ้นหูทุกวันนี้ยังไงล่ะครับ
อ๋อถึงบางอ้อแล้วค่ะ
ช่วงนี้เรายังคงอยู่กับวิธีการบำบัดรักษาโรคอีกแบบหนึ่งนะครับที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากและเชื่อกันว่าสามารถขับพิษออกมาได้ทางผิวหนังนะครับด้วยการใช้กระดูกสัตว์หรือว่าหยกขูดไปบนผิวหนังทั่วร่างกายกับศาสตร์จีนโบราณที่มีชื่อว่ากัวซาจะเป็นอย่างไร ถึงบางอ้อช่วงนี้ครับ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่นี่รักษาอาการปวดหลังได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
โอ้โห เล่นกันซะหลังแดงขนาดนี้ไม่ใช่แล้ว ไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว
โอ้โห เห็นหลังแดงๆแบบนี้ทำเอานายโจ๊กเกอร์ถึงกับอึ้งไม่เชื่อว่านี่คือการรักษาโรคได้จริงๆถ้าไม่เชื่อก็ต้องลองเข้าไปเห็นกับตาให้ชัดๆกันก่อนนะครับ
วิธีการรักษาแบบนี้เราเรียกว่าอะไรครับ
คืออันนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันมาจากจีน
ครับมาจากจีน
จีนนะคะเขาเรียกว่ากัวซา
วิธีการขูดผิวหนังให้เกิดรอยแดงอย่างที่เห็นอยู่นี้คือศาสตร์การรักษาแบบโบราณโบราณของชาวจีนที่มีมากว่า หกพัน ปีแล้วเรียกว่ากัวซาซึ่งเป็นภาษาจีนกัวแปลว่าขูดซาแปลว่าอาการของพิษหรือโรคกัวซาจึงเป็นวิธีการรักษาโรคซึ่งเริ่มเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายในภาคเหนือของประเทศไทยเมื่อราวสิบกว่าปีที่ผ่านมานี่เองเลยครับ
กัวซาเนี่ยครับมันจะสามารถรักษาโรคอะไรได้บ้างครับ
ไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท้องผูกเรื่องของปวดหลังหรือแม้กระทั่งหมอนรองกระดูกทับเส้น
ถามนิดนึงครับมันเจ็บไหมครับ
คุณกลัวกัวซา
ครับ
แต่คุณไม่กลัวพิษที่ตกค้างอยู่ในร่างกายเหรอ
ซึ่งเราก็ไปรักษาแผนปัจจุบันมาหมดแล้ว ตัวผมเองเนี่ยก็เป็นรุ่นใหม่ที่ไม่ได้ต่อต้านแผนปัจจุบันหรอกนะครับ เพียงแต่ว่าบังเอิญของเราเนี่ยมันอาจจะมาตรงกับวิธีการรักษาสายนี้
เพราะผมก็รักษามาหลายอย่าง ลองมาเยอะ คิดว่า คือมีความหวังที่จะหายก็เลย ก็เลยมาที่นี่ครับ
ในสมัยก่อนชาวจีนจะใช้ก้อนหินหรือแม้แต่เหรียญสตางค์เป็นอุปกรณ์ในการขูดแต่ด้วยความที่ผิวคนเราค่อนข้างบอบบางการใช้อุปกรณ์ที่มีความคมมาขูดผิวหนังจึงค่อยๆหมดความนิยมและพัฒนามาใช้หยกแทนนะครับ จนกระทั่งวิธีการนี้มาถึงเมืองไทยจึงมีการประยุกต์เอาวัสดุใกล้ตัวอย่างเขาควายมาเป็นอุปกรณ์ในการขูดกัวซานั่นก็เป็นเพราะว่ากระดูกจากเขาควายนั้นมีฤทธิ์เย็นถือว่าเป็นสมุนไพรประเภทหนึ่งที่คลายความร้อนได้นั่นเองเลยครับ บางอ้อไม่เชื่อไม่ลบหลู่แต่ต้องขอพิสูจน์ให้ถึงบางอ้อนะครับยิ่งช่วงนี้อินเดียโจ๊กก็ชักจะเริ่มมีอาการปวดหลังก็เลยต้องขอรักษาแบบกัวซาดูหน่อยนะครับว่าการโดนขูดผิวหนังเพื่อรักษาโรคเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง
ดูหน่อย โอ้โห มันขึ้นมาแดงขนาดนี้เลยเหรอ
สีจากข้างในเลยค่ะ
การที่แดงขึ้นมาแบบนี้มันมันบ่งบอกอะไรบ้างครับ
อ่าค่ะ อ่าบ่งบอกก็คือเป็นกล้ามเนื้อเราตึงจากข้างในเลือดลมไหลเวียนไม่สะดวก
อืม ครับ
ค่ะสีที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นสีออกแดงชมพูแสดงว่าพิษที่สะสมในร่างกายไม่เยอะ
กัวซาเนี่ยเป็นวิธีการดูแลสุขภาพที่น่าจะสืบทอดทางวัฒนธรรมการดูแลสุขภาพที่เสี่ยงอันตรายน้อยนะคะ ใช้การขูดไม่ต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญแบบแพทย์ แต่วิธีการของปล่อยเอาเลือดออกเนี่ยเราต้องใช้เข็มเจาะ เข็มเนี่ยควรจะต้องเป็นเข็มที่ปราศจากเชื้อปลอดเชื้อคือเข็มใหม่นะคะ แล้วโอกาสที่จะมีโอกาสติดเชื้อนี่ก็ง่าย เพราะฉะนั้นการรักษาด้วยการปล่อยเลือดน่าจะต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญในการที่จะรับการดูแลค่ะ
ท่านผู้ชมครับก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ปัจจุบันนี้มีวิธีการบำบัดรักษาโรคมากมายหลากหลายวิธีให้เราเลือกตามกำลังตามความต้องการเพื่อให้เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผู้ป่วยนะครับสำหรับตำรับรักษาพื้นบ้านโบราณก็เช่นเดียวกันที่ปัจจุบันนี้มีการต่อยอดนำเอาภูมิปัญญาพื้นบ้านมาประยุกต์ให้เข้ากับการแพทย์แผนปัจจุบัน แต่บางอ้อเชื่อเหลือเกินนะครับว่าอโรคาปรมาลาภาหรือว่าการไม่มีโรคเป็นลาภที่ประเสริฐที่สุดนะครับสำหรับวันนี้หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านคงถึงบางอ้อพบกันใหม่วันเสาร์หน้าบ่ายโมงครึ่งโมเดิร์นไนน์ทีวีสวัสดีครับ บางอ้อเสาร์หน้า จะพาท่านผู้ชมไปอิ่มอร่อยกับเมนูอาหารพื้นบ้านที่มีวัตถุดิบแบบนี้ พวกเขากินได้อย่างไรและกินเพื่ออะไรถึงบางอ้อวัตถุดิบสุดขั้วแซ่บนัวไม่ธรรมดา
พี่คนนี้เขากำลังถูกขูดอยู่ มันแดงไปทั่วเลยแต่มันแดงไม่สม่ำเสมอกันมันบอกได้ไหมครับว่าไอ้จุดที่มันแดงมากแดงน้อยเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายเรา
คือหลักการอันแรกของการขูดกัวซาก็คือว่า
ครับ
คนนั้นขูดออกมาแล้วเนี่ยเป็นชมพูแสดงว่าอะละคนนี้ดูแลตัวเองค่อนข้างดีคือมีสารพิษน้อยนะคะ
อืม น้อยครับ
แต่ถ้ามันแดงมากขึ้นแดงมากขึ้นเนี่ยแสดงว่าพิษมันจะมีสะสมเยอะขึ้นนะคะ
เออพี่ครับ ถ้าทางพิษพี่จะเยอะมากเลยครับเนี่ย <laughs>